ห่มขาวค่ำฟ้ำ
จะพาไปไหว้พระ
เดี๋ยวพาไปไหว้พระด้วย
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เดี๋ยวผมพาไปกินแตงโม
เดี๋ยวพี่พาไปกินแตงโม
แตงสุดแดดแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดกแตกแดงแจ๋
แตงสุดแดดแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดกแตกแดงแจ๋
เดี๋ยวผมพาไปรู้จักญาติพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปรู้จักญาติพี่น้อง
ผมมีเฮียสองคน
ผมมีเฮียสองคนยังไม่หมด
ชื่อ ชื่ออาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเรีย
เฮ้ย อย่าเพิ่งเลียดิ เอาเฮียก่อน อาเฮียหลี
อาเฮียหรี
อาหลีเฮีย
อาเรีย
เอ้ยอย่าไปเลียอย่างเดียวเลย อาเฮียหลี
มึงพาไปไหว้คนอื่นเลยได้ไหม
อ่าโอเคโอเค
ใจหายอะ
มึงไม่ต้องมาไหว้อากูแล้ว
งั้นผมพาไปรู้จักยายก็ได้
พาไปรู้จักยายก็ได้
ยายมีสองคนครับ
ยายมีสองคนนะ
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกันหมียายมอย เอาติ
เอาขออีกที
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
ยายมอยเลี้ยงหวี
ยายมีเลี้ยงหอยก่อนยายมีเลี้ยงหอยก่อนยายมีเลี้ยงหอย
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมอยเลี้ยงหมี
เจ๊มึงโทรถามยายมอยนี่ว่ามึงเลี้ยงอะไรวะ
เลี้ยงหมี
ฮะ
เลี้ยงหมี
ยายมีเลี้ยงหอย
ยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหวีของวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมีใหญ่หน่อย
วันนี้ โอ้ยยายน้อยมาไงวะ
โอ้ยใจหายใจความหมด
ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร
ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร
ฟังความในใจผมครับ
ฟังความในใจผมครับ
อ่ะพูดเองเลย
อ่ะ พูดเองเลย
อะไร อะอะไรคะ
หมายถึงท่านนะพูดเองเลย
หมายถึงท่านเนี่ยพูดเองเลย
เออ
มึงอะพูดเอง
มึงน่ะพูดเอง
มึงอะพูด
มึงน่ะพูด
มึงเข้าใจได้ยากไหมเนี่ย
มึงเข้าใจอะไรยากไหมเนี่ย
โอ้โหมึงอะควาย
มึงไอ้ควาย
เดี๋ยวกูเตะซะเนี่ย
เดี๋ยวกูเตะตะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ท่านไปเฮ้ยท่าน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
จะไปจะไปเตะเขาทำไมอะ
อะไร ก็พูดตามมึงไง
ผมบอกว่าให้ท่านพูดเองหมายถึงว่าให้ท่านพูดเองได้แล้ว
แล้วมึงไม่บอกกูล่ะ
ก็บอกไปแล้วไง
กูจะไปมีหน้าไปคุยกับเขามึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
พอเปียกแล้วมันเริ่มคันแล้วครับ
เอางี้ มึงเก็บยายมี มึงเก็บอาเรียไปเลย
เออ เออ
เดี๋ยวกูคุยเอง
ได้